ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่องพิมพ์พี่ พั้นซ์ซี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาดูบ้านตรงนั้นเองนะนี้เรากับ ลูกพี่ลูกน้องช่วยกันตัด นะคะทุกคน นี่อันนี้เป็นแบบนี้นะ นี่ก็เป็นอันนี้น้องพัดเป็นคนติดเนาะ
อันนี้ก็คือแบบว่าเอาไว้ติด
ติดให้สวย
ตอนกลางคืนแล้วนะคะ
ตอนนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เหรอคะนี่เป็นวันที่เท่าไหร่31 ธันวา นะคะน้องพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ 1 มกราคม 2568แล้วนะคะทุกคน โอเคนะเดี๋ยวเราจะเมื่อกี้เขาจุดพลุเต็มไปหมดเลยอะแต่ลืมถ่าย นะคะทุกคน ก็คือหน้าบ้าน นะ โอเคพรุ่งนี้เช้าก็จะตื่นไปใส่บาตรที่สนามเด็กเล่นนะคะทุกคน นี่เป็นไงสวยมากค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
Happy New Year ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคน Happy Day นะ Happy New Year สวัสดี